สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้มีไม่สั่งเคสโทรศัพท์มาค่ะ เป็นเคสของยี่ห้อ Casetify นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นลายอะไรเนาะ นี่ แต่เราไม่ได้สั่งของ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะทุกคน ตอนนี้เรายังใช้ สิบสอง Pro Max อยู่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาแกะกันเนาะ มาแกะด้วยกันนี่กล่องเป็นแบบนี้ สวยมาก แพ็กเกจดีมาก นี้เลย มาแกะเลยนะ อืม นี่ทุกคนลายอะไรมาลุ้นกันค่ะ ทะเด้น นี่ลายนี้น่ารักไหมลายป๊อปคอร์นสั่งเป็นแบบลายป๊อปคอร์นแล้วเขาให้เลือกสีได้ด้วยเนาะจริงๆมันมีสีใสสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบบ MagSafe นี่ทุกคนอ่ะให้ดูอีกทีนึงนี่เป็นอย่างนี้ มากไปซื้อกันได้นะทุกคน อันนี้เราซื้อมาในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ